Angry Birds ชื่อนี้พวกคุณอาจจะคุ้นหูและคุ้นหน้าคุ้นตา และผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่จะต้องเคยเล่นเกมนี้มาแล้วอย่างแน่นอน แต่คุณอาจจะยังรู้ประวัติของเกมนี้ไม่มากพอนัก เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาเล่าประวัติของ Angry Birds ตั้งแต่เริ่มจนถึงณปัจจุบันกันครับ Angry Birds เป็นแฟรนไชส์สื่อแนวแอคชั่น ปริศนา และพัฒนาสมองของประเทศฟินแลนด์ ที่สร้างโดยคุณจาโก ลิซาโล และพัฒนาโดยบริษัท Rovio Entertainment ภายหลังถูกซื้อกิจการโดยเซกา ซีรีส์เกมนั้นมุ่งเน้นไปที่เรื่องราวของฝูงนกจอมโกรธสีสันสดใส ที่พยายามช่วยไข่ของพวกมันจากหมูสีเขียว ซึ่งวิดีโอเกมแรกคือ Angry Birds ออกจำหน่ายเมื่อ 11 ธันวาคม คริสต์ศักราช 2009 จนถึงกรกฎาคม คริสต์ศักราช 2019 หรือประมาณ 9 ปี 6 เดือนกับอีก 2 สัปดาห์ ในทุกแพลตฟอร์ม ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Crush the Castle บวกกับช่วงนั้นได้มีการเกิดไข้หวัดหมูระบาด ทำให้ตัวร้ายนั้นเป็นหมูนั่นเอง แต่ทำไมตัวเอกถึงต้องเป็นนกกัน เนื่องจากเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพร่างของนกไร้ปีกในช่วงนั้นที่เผยแพร่ผ่าน iOS และ Memo ในเดือนธันวาคม คริสต์ศักราช 2009 นั่นเอง Angry Birds ออกจำหน่ายครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช 2009 เริ่มเผยแพร่ต่อมาในเดือนตุลาคม คริสต์ศักราช 2010 มีผู้ซื้อเกมนี้จาก App Store ของ iOS ถึง 12 ล้านฉบับ ซึ่งทำให้ผู้พัฒนาต้องออกแบบเวอร์ชั่นสำหรับสมาร์ทโฟนแบบจอสัมผัสอื่นๆ โดยเฉพาะ Android Symbian Windows Phone และ BlackBerry จากนั้น Angry Birds 2 ภาคต่อของเกมนี้ได้มีการเผยแพร่ออกมาในเดือนกรกฎาคม คริสต์ศักราช 2015 ในระบบ iOS และ Android จากนั้นประมาณเดือนเมษายน คริสต์ศักราช 2019 ตัวเกมฉบับเดิมถูกนำออกจาก App Store ภายหลังมีการเผยแพร่เกมในรูปแบบจ่ายเงินภายใต้ชื่อ Rovio Classic Angry Birds ในวันที่ 31 มีนาคม คริสต์ศักราช 2022 แต่ภายหลังทางบริษัท Rovio Entertainment กล่าวว่าตนนำเกมนี้ออกจาก Google Play Store ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช 2023 และลงใหม่ภายใต้ชื่อ Red First Fight เกมนี้ได้รับการยกย่อว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เนื่องจากรูปแบบการเล่นที่สนุกสนาน สไตล์ตลก และราคาที่ต่ำ ความนิยมนำไปสู่การพัฒนาต่างๆมากมาย Angry Birds หลายเวอร์ชั่นที่สร้างขึ้นสำหรับ PC และคอนโซลวิดีโอเกม รวมถึงภาคต่ออย่าง Angry Birds 2 และภาคแยก เช่น Bad Piggy Angry Birds Toon Series ซีรีส์แอนิเมชันที่ออกอากาศทางโทรทัศน์ ภาพยนตร์ Angry Birds The Movie และภาคต่ออย่าง Angry Birds The Movie 2 ภายในเดือนมกราคม 2014 วิดีโอเกมมีการดาวน์โหลดมากกว่า 2,000 ล้านครั้งในทุกแพลตฟอร์ม ซึ่งรวมถึงรุ่นต้นฉบับและรุ่นพิเศษ ใครจะไปเชื่อว่าเกมยิงนกหน้าตาสุดกวนที่อยู่คู่สมาร์ทโฟนมานานนับ 10 ปี อย่างซีรีส์ Angry Birds จะกลายเป็นหนึ่งในเกมมือถือที่คนรู้จักมากที่สุด แถมยังถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ สวนสนุก รวมถึงสินค้าประเภทต่างๆ ที่ทำเงินให้กับบริษัท Rovio Entertainment อย่างมากมาย จนล่าสุดในปี 2020 เกมซีรีส์ Angry Birds ได้ทำสถิติยอดดาวน์โหลด ยอดผู้เล่นสูงสุดในช่วงโรคระบาดโควิด-19 และสามารถทำรายได้ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2020 พุ่งกระฉูดเกินกว่าที่คาดคิดไว้เลย Rovio Entertainment บริษัทแม่ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ Angry Birds ได้ให้ข้อมูลถึงตัวเกมซีรีส์ Angry Birds ว่าทำกำไรไปได้ถึง 66.9 ล้านยูโร หรือราวๆ 2,400 ล้านบาทไทย ในช่วงปี 2020 นั้น มีสาเหตุมาจากการที่ประชาชนทั่วโลกต้องล็อกดาวน์ กักตัวอยู่แต่ในบ้าน เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 แพร่ระบาด โดยตัวเกมหลักยอดนิยมอย่าง Angry Birds 2 ทำรายได้ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2020 ให้กับบริษัท Rovio Entertainment มากถึง 28.8 ล้านยูโร หรือราวๆ 1,000 ล้านบาทไทย เพิ่มขึ้นถึง 15% จากไตรมาสแรกของปี จากความสำเร็จที่เราได้กล่าวมาทั้งหมด ต่อมาเรามาดูกันว่าในแต่ละภาคของ Angry Birds นั้นมีอะไรกันบ้าง ซึ่งถ้าไล่เรียงตามลำดับปีที่แต่ละภาควางจำหน่ายจะได้ดังนี้ Angry Birds Classic Angry Birds Seasons ตอน Fairy Hawkmaster ซึ่งจะเอานิยายดังมาเป็นฉากครับ Angry Birds Rio Angry Birds Friends เล่นได้เฉพาะ Facebook เท่านั้น แต่ตอนนี้สามารถโหลดเล่นผ่าน iOS และ Play Store ได้แล้วนะครับ Angry Birds Space จะเป็นอวกาศพร้อมตัวหลักจะแปลงร่างเป็นอีกแบบหนึ่งครับ Angry Birds Star Wars และ Angry Birds Star Wars 2 จะเป็นเนื้อเรื่องของ Star Wars เลยครับ นกเป็นตัวดี หมูเป็นตัวร้าย ซึ่งในภาคนี้จะเป็นภาคที่มีตัวละครมากที่สุดนั่นเอง หรือประมาณ 36 ตัวกันเลยทีเดียว Angry Birds Go เป็นเกมแข่งรถ Angry Birds Epic RPG เกมต่อสู้แนววางแผนรบ เลือกตัวละครเพื่อออกไปสู้กับหมู Angry Birds Transformers ภาคนี้จะให้นกและหมูทุกตัวเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ เป็นเกมแนว Run and Gun ครับ Angry Birds Flight เกมฝึกสมอง และเกมนี้สามารถแข่งได้ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย Angry Birds 2 จะต่อจากคลาสสิกและเพิ่มตัวละครใหม่ด้วยครับ Angry Birds Action เป็นเกมที่สร้างเพื่อรับกระแสหนังที่เข้ามาในเดือน เป็นแนวคล้ายเกมพินบอลครับ Bad Piggies เป็นเกมสร้างรถสุดแปลก และเปลี่ยนจากตัวเอกที่เป็นนกกลายเป็นหมูแทนครับ Angry Birds Stella เกมจะคล้ายๆ Angry Birds 2 แต่ตัวละครทั้งหมดจะเป็นตัวละครฝ่ายหญิงครับ Angry Birds Pop เกมยิงลูกแก้วครับ Angry Birds Match เกมแนวจับคู่ลูกอมลูกกวาด Angry Birds Dream Blast เกมยิงลูกแก้วเหมือน Angry Birds Pop เลยครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอขอบคุณทุกคนเลยจริงๆนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบ ถ้าเนื้อหาส่วนไหนผิดพลาดยังไง หรือว่าพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้มากๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย See you.